ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นี่ไงเข้าสูตรแล้วโอ้โหรอมาตั้งนานเย็ดโดขอเหอะขอเหอะขอเหอะนี่ไงมาเลยมาเลย800คูณ10เย็ดโด โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองนั่นเองก็เวลาในตอนนี้ครับผมเป็น 2:58 น.ก็เกือบ 3:00 นะผมก็ดึกพอสมควรก็ง่วงนิดหนึ่งนะผมโอเคก็สำหรับในวันนี้ผมจะมาใช้สูตรนับวายเหมือนเดิมนั่นเองแต่ว่าทุนในวันนี้ผมจะแนะนำเป็น 1,000 บาทนะครับผมก็สูตรนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่500 บาทขึ้นไปน้อยกว่านี้ผมไม่แนะนำนะครับผมโอเคสูตรจะมีอยู่2 step ด้วยกัน step แรกผมจะเล่นอยู่ที่2 บาทนะผมแล้วผมจะนับวายให้ครบ10 ตัวจากนั้นผมจะเล่นไม้อยู่ที่40 บาทนะผมให้ครบ30 ไม้ผมจะหมุน auto ไป30 ไม้เนาะโอเคก็อธิบายก็จะประมาณนี้มันไม่ได้ยากนะแต่เราต้องดูสูตรดูอะไรมาด้วยนะสูตรสแกนเดี๋ยวผมดูกันสูตรสแกนอยู่ที่ 80% นะครับผม82นะ82ไม่ใช่80นะ 82% ก็ถือว่าโอเคอยู่มา ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสัก2 รอบแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันดึกแล้วนะผมโอเคผมจะเริ่มนับวายแล้วครับมาแล้ว1โอเคนับให้ครบ10 ตัวนะเนี่ยโอเค2ครับผม ต้องนับให้ครบ10 ตัวนะครับผมก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองโอเค3 4ครับผมถือว่ามาเร็วนะถือว่าเร็วนะโอเคไปเรื่อยๆเนาะ4 ตัวแล้วนะครับผมโอเคนับนะแต่นี้ต้องเอากระดาษมาจดแนะนำให้เอากระดาษมาจด5ครับผม โอเคขาดอีก5 ตัวครับผมอีกครึ่งทางแล้วเราจะใช้สูตรได้นะโอเค6 7ครับผมเหลืออีก3 อีก3 ตัวสุดท้าย อีก3 ตัวสุดท้ายครับผมอีกแค่3 ตัวโอเค8 9ครับผมขาดอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวโอเคเนี่ยเชิงดีมากครับผมเพราะว่าไม่เข้าอะไรเลยครับผมหมุนหาวายอย่างเดียวแบบไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยอ่ะสุดยอดมากโอเค10ครบครับผม โอเคมารอบนี้ผมจะใช้อยู่ที่40 บาทผมจะกด auto ไปอยู่ที่30 ไม้นะครับผมจะเป็นการทำสูตรนั่นเองถ้ามันเป็นไปตามสูตรนะครับผมมันก็จะกระโดดนั่นเองมาดูกันกับ30 ครั้งนี้มันจะกระโดดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นตามสูตรน่ะมันต้องกระโดดนะครับผมแต่ว่าถ้าแตก big win ผมก็โอเคแล้วแหละแต่จริงๆมันก็ควรที่จะกระโดดนะมันควรที่จะกระโดดนะมัน เพราะว่า วายมันมีผลแต่ว่ามันไม่ได้ 100% นะมันก็มีโอกาสอยู่แต่ว่ามันโอ้โห โอเคมาได้อยู่ทองก็มาอยู่สวยอยู่ไม่ต้องโดดก็ได้ครับผมสวยงามเย็ดเค แต่โดดมันจะเข้าสู่ไงแต่กำไรก็บวกแล้วนะ เนี่ยครับผมเล่นประมาณนี้ก็ได้แตกประมาณนี้แล้วหยุดเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ผมไม่เน้นว่าจะต้องกำไรเยอะกำไรน้อยเนาะสำหรับสูตรนี้ก็ได้กำไรก็ถอนได้เลยนะครับผมสวยแต่ผมจะปล่อยครับผมจะเล่นให้ดู2 รอบโดยแบบให้มันครบรอบเนาะ โอเคมาอีก800นะครับผมได้อยู่นะกำไรอยู่ที่ 1,000 แล้วนะ1,000 กว่าบาทแล้วนะ 1,600 อ่ะ ถือว่าได้อยู่นะจริงๆในเท่านี้ก็พอโอเคก็น่าจะได้แหละโอเค โอเค <laughs> ก็ลองเอาไปทำกันดูนะผมก็ เสียงดังนิดนึงไม่ได้นะผมก็คงถึงเบาแล้วกันนี่มัน ตีสองแล้วนะแค่ผมขออภัยด้วยเนาะผมจะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่อาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าผมว่าผมอธิบายดีอยู่นะ โอเคเลยอีก10 ครั้งครับผมไม่กระโดดเลยเหรอจริงๆสูตรนี้ผมแนะนำว่า ให้เล่นตอนประมาณบ่ายสามเนาะถึงจะดีอันนี้มันไม่กระโดดเลยเหรอ ก็เปอร์เซ็นต์เอ้ยเปอร์เซ็นต์ก็ดีนะแล้วก็ มันก็โอเคนะเวลาตอนเนี้ยมันก็ได้อยู่นะ ทำไมมันไม่โดดวะ โอเคไม่โดดเลยโอเค แต่ว่ากำไรอยู่แต่ไม่โดดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถือว่าได้กำไรเนาะ โอเคเงียบกริบ โอเคมาเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มารอบนี้ขอเป็น2 บาทเหมือนเดิมแต่ทุนตอนนี้เราไม่ใช่แค่ 1,000 แล้วนะทุนเราคือ 2,000 นะเพราะฉะนั้นผมจะเล่น2 บาทนับไว้ครบ10 ตัวแล้วจากนั้นผมจะเล่นไม้ละ80 บาทนะครับผมแม่งเข้าอะไรตอนนี้ผมจะเล่นไม้80 บาท30 ไม้นะครับผมก็เดี๋ยวนับไว้ให้ครบ10 ตัวก่อนตามสูตรของเราอะเนาะ โอเคเดี๋ยว แม่งเอ้ยแตก ไม้2 บาททำไมมันไม่แตกตอนก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรได้กำไรอยู่ได้กำไรอยู่ถือว่าโอเค ไม่วายไม่มาเลยอะ เอ้ยวายไม่มาเลยอะเอ้ยแต่ทรงแบบนี้โอเคนะทรงแบบวายมายากๆอย่างเงี้ยผมว่าดีผมว่าดีผมดีโอเค1 ตัวครับผม โอ้โหหมุนกี่ไม้วะเนี่ยได้1 ตัวเอาให้ครบ10มาเอ้ยครบ10 ตัวนะโอเค2 ตัวแนะนำว่าให้เพื่อนเอากระดาษมาจดนะโอเค3 ตัว แนะนำให้เอากระดาษมาจดนะเพราะว่าขนาดผมยังหลงๆโอเค4 5ครับผม อะไรนะอีกครึ่งทางนะไม่รู้นับถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าเมื่อมันกดไปพูดไปมันก็แยกประสาทยากนะผม5เนาะเอาเป็นว่า5แล้วกัน ขาดอีก5ครับผมขาดอีก5ขาดอีก5มาทีเดียวเลยไหม5 ตัวมา โอเคขาดอีก4อันนี้6แล้วนะขาดอีก4ครับผม ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละผมว่าใช่แหละ ขาดอีก4 ตัวทำไมมันมายากจังอะมายากไปแต่ว่าทรงดีนะทรงแบบนี้ดีนะ อีก4 ตัวอีก4 ตัว อีก4 ตัว อีก3 2อีก2 ตัว อีก2 ตัว โอ้โหมาโคตรยากอะถือว่าดีนะ2 ตัว อีก2 ตัว โอ้โห ยากจัดเลยว่ะ โอ้โห โอเคอีก1 ตัว อีก1 ตัวมาขออีก1 ตัว อีก1 ตัวไม่รู้ว่านับเกินไม่ได้ลองไปนับให้ดูหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้นับวายนะ <laughs> ลองไปนับดูให้ผมหน่อยว่ามันมีครบไหมมันครบ10 ตัวไหม ขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยเดี๋ยวตอนเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะขาดหรืออาจจะครบไปแล้ววะโอเคมานี่เกินนี่ไม่ขาดไม่นี่น่าจะเกินไป3ตัว2ตัวโอเคมาไม้80 บาทครับผม รอบนี้ไม้80แล้วเล่น30ไม้ผมถ้าแตกรอบเดียวผมหยุดเลยนะเพราะว่าผมมาทำให้ดูเนาะมันก็ดึกแล้วด้วยแล้วก็จะมาเล่นให้ดูเพียงเท่านั้นเองเนาะโอเคลองเอาไปสูตรไปใช้ดูได้นะครับผมสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรนับวายนั่นเอง ผมว่าโอเคสูตรนี้โอเคสูตรนี้โอเค23ครั้งครับผม22ครั้งอะโดดมันต้องโดดแล้วนะมันยังไม่โดดเลยนะตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยมันยังไม่กระโดดเลยนะไม่รู้ว่าขามันด้านหรือขามันหักหรือมันขามันเป็นอะไร โอเคไปเรื่อยๆเนาะโอเคอีก17ครั้งครับผม16ครั้งครับผม โอเค15โอเคโอ้โห ไม่เข้าว่าบังหามึงโอเคสวยทองมาดิทองมาดิเยดโด โอ้โหแทบจะหมดอยู่แล้วโอเคมาอีก 1,600 ครับผมถือว่าต่อยอดได้ เอาทุนกลับมาได้นะผมแต่ว่าทุนผมจริงๆ 1,000 เนาะผมก็ได้กำไรอยู่ดีแหละโอเคผมก็คิดว่าผมได้กำไรแล้วนะ โอเคอีก12ครั้งครับผม11โอ้โห10โอ้โหวันนี้ผมได้น้อยจังวะแต่มันก็โอ้ได้กำไรแล้วแหละไม่เป็นไร ถือว่า โอเคเนาะวันนี้ก็ตามมีตามเกิดแล้วกันนะครับผมก็ได้อยู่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 มีไงเข้าสูตรแล้วโอ้โหรอมาตั้งนานเย็นโดโอเคเข้าทีก็ขอแตกได้ไหมล่ะขอเต็มล็อกได้ไหมล่ะโอเคผมขอโทษนะผมเสียงดังไปนิดนึงเดี๋ยวข้างห้องว่านะครับผมโอเคโอเคขอเต็มล็อกหน่อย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 อะไรก็ได้เลยอันนี้ไม่เอาเลยอันนี้ไม่เอาเลยไม่เอาโอ้โหเกือบแล้วมึง ถ้ามานี่โคตรแย่เลยนะโคตรแย่เลยนะแต่ถ้าอังเปามาก็จบนะถ้าอังเปามาก็จบนะถ้าอังเปามาก็จบนะไม่มาวะลูกพี่ โอ้โหอังเปามาอังเปาเหอะขอเหอะอังเปาขอเหอะขอเหอะขอเหอะนี่ไงมาเลยมาเลย800คูณ10เย็ดโด ก็มาดิครับโอ้โหเย็ดโดคิดว่าจะไม่ได้แล้ววันเนี้ย โอเคก็ ขอเล่นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยผมกับผมแม็กมอเตอร์สล็อตนั่นเองครับผมสำหรับใครที่อยากได้สูตรที่ผมบอกว่าเป็นสูตรสแกนนะก็อยู่ใต้คลิปอยู่ในคอมเมนต์ทุกอย่างอยู่ในคอมเมนต์หมดเหมือนกันหมดเลยนะผมแต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะกับตัวที่ผมเล่นเท่านั้นซึ่งผมก็ทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์หมดแล้วนะครับผมก็อยู่ในนั้นแล้วกันไปหาเอาแล้วกันนะผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ โอ้ยสบายแล้วเว้ยนอนหลับแล้ว ฝันดีวันนี้